ว่าถ้าแน่จริงเนี่ย นี่ มาเอง
ผมมาคนเดียว
อย่าส่งลูกกระจอกมา
เฮ้ย
อย่างคุณเนี่ย
อย่าหมิ่นประมาทว่าส่งลูกกระจอกผมมาในฐานะนักข่าว
เหรอ นักข่าวเหรอ
ผมก็ไปคุยกับคุณสนธิที่ห้องเมื่อรอบที่แล้วถูกต้อง
นักข่าวเหรอเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่เห็นรู้เลยเนี่ย
คุณมี สิทธิ์ยังไงมาบอกผมลูกกระจอก
ไม่เห็นรู้เลย ไม่เห็นรู้เลยว่าคุณเป็นนักข่าว
คุณอย่าพูดแบบอย่างนั้นคุณชูวิทย์
ผมได้ข่าวว่าคุณมาอย่างอื่นนะ
อ้าว
ผมได้ข่าวว่าคุณมาอย่างอื่นนะ
แถลงมาผมก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ตำหนิคุณตรงไหนเลยผมก็ฟังคุณชูวิทย์แถลง
เอ้า ผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรคุณนี่
แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาบอกผมลูกกระจอก
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
ผมว่าคุณในฐานะ ผมมาฐานะนักข่าว
ขอโทษนักข่าวขอโทษนักข่าว
ถูกต้องคุณต้องขอโทษผมถูกแล้ว
ขอโทษ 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 ขอโทษ
คุณจะมีปัญหาอะไรกับนายคุณว่าไปเลยไม่เกี่ยวกันผมมาฐานะทำงานของผม
ขอโทษ ผมว่าคุณไม่ใช่นักข่าว
ก็แล้วแต่คุณเรื่องของคุณ
เอ้า
ก็เรื่องของคุณ
คุณจะมาทะเลาะกับผมเหรอ
ไม่ได้มาทะเลาะคุณเอ่ยก่อน
เอ้าแล้วยังไง
ก็ไม่ยังไงผมก็แค่ตอบโต้ผมมีสิทธิ์ตอบโต้คุณมีสิทธิ์ตั้งคำถามผมผมก็ตอบโต้คุณได้ไม่ใช่ว่าคุณจะพูดได้คนเดียว
คุณตอบโต้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่คุณทำไมต้องขึ้นอารมณ์ทำไมคุณต้องมีอารมณ์
ก็แค่นั้นก็จบ คุณเสียงดังก่อนคุณเสียงดังก่อน
นี่ผมเสียงดังเหรอ
ก็ไม่เป็นไรก็จบไปไม่มีปัญหา
นี่ผมเสียงดังเหรอ
หลังจากในแถลงข่าวเสร็จแล้วเราก็ไปคุยส่วนตัวก็ไม่ได้มีอะไรแต่ซึ่งผมไม่พอใจในคำที่บอกผมลูกกระจอกผมเป็นพนักงานผมเป็นนักข่าวทุกคนนี่แหละ
คิดว่าจุดไหนที่ทำให้คุณชูวิทย์ไม่พอใจ
อันนั้นไม่รู้คือผมไม่รู้หรอกว่าคืออะไรแต่ผมมาทำตามหน้าที่ส่วนเรื่องที่จะมีปัญหากับ manager หรือส่วนที่ต้องหรืออะไรนั่นคือเป็นเรื่องของ อีกส่วนหนึ่งไม่เกี่ยวกับผมนี่ผมพูดในส่วนของผมอย่างเดียวผมบอกแล้วไงเมื่อกี้ผมก็พูดกับเขาแล้วไหนมันไม่ถูกต้องหรือมันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกคุณก็ฟ้องไปสิก็แค่นั้นเองมันไม่เกี่ยวกับผมไงมันไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของระบบ
มันอาจจะเป็น
แต่คุณอย่ามาคิดว่าคุณเสียงดังคุณพูดอะไรแล้วทุกคนจะร้องไอ้นั่นไงนี่ผมก็มีบัตรนักข่าว นี่ไงผมไม่เป็นผู้ข่าวตรงไหนอะ
โอเคค่ะ
เข้าไปเลยครับ
ผมไม่เป็นผู้สื่อข่าวตรงไหน ผมทำงานเป็นนักข่าววันนี้วันที่ปีที่20ของผมตรงวันนี้เลยผมเข้ามา ผมก็ไม่ได้มานั่งตีรวนก็ทุกคนก็ทราบผมก็นั่งฟังดีในข้อมูลที่เขาว่าไป ก็นำเสนอตามไปในสิ่งที่ manager นำเสนออย่างอื่นมีหลักฐานก็นำเสนอไปถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิดดิคุณก็มีกฎหมายกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วคุณก็ว่าไปสิ
เหตุการณ์อะไรก็ได้
ผมเป็นพนักงานผมเป็นพนักงานคุณจะไม่ชอบกับ ไม่ถูกใจคุณสนธิหรือไม่ถูกใจอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่พอใจคุณก็ว่าในส่วนของคุณแต่คุณไม่บูลลี่ผมลูกกระจอก ผมเป็นคน
ตอนนี้แล้วว่าตอนนี้ใจร้อนไหมครับ
ผมแบบนี้นะ ผมอะครับผมก็เสียงดัง
ใจร้อนไหม อือหือ
แค่นั้น
อืมอยาก
ผมเคยเป็นรองนายกสมาคมนักข่าวอาชญากรรม
จะฝากอะไรไปถึงคุณชูวิทย์ไหม
ไม่ต้องฝากครับ ไม่จำเป็นต้องฝากเขาแก่กว่าผมเขาอายุมากกว่าผมเขาน่าจะมีวุฒิภาวะมากกว่าผม แต่ฝากสื่อแล้วกันเรื่องบางเรื่องบางทีต้องใช้พิจารณาเยอะๆต้องมีการหาข้อมูลมานั่งฟัง ได้นะแต่ว่ามันต้องมีข้อมูลหลายๆด้านการเป็นนักข่าวมันต้องเสนอข้อมูล ครบทุกด้าน
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ